ก็พอดีพี่ต่ายกำลังจะเอาใบเสร็จมาให้ลูกค้า นี่ แต่ว่าก็มีรถใหม่มาพอดี เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีรถ รุ่นไหนกันบ้าง แล้วก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ต่ายจะต้องไปส่งรถที่ ที่ละหานทราย เออ ไปรับพี่เน็ก ไปรับพี่เน็ก โอ้ V-Cross M สีดำนะครับสำหรับใครที่จองไว้ตอนนี้รถก็มาแล้ว อ่า ตัว เจ็ดสามห้า ตัว Z เรียบร้อยยังพี่เจ๊ก
ร้อยแล้ว
โอเค กุญแจครับผม เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวพี่เจ๊กก็ไปผลไปนั่งรอข้างในแป๊บนึงประมาณสักสิบนาทีเดี๋ยวตามไป เมื่อกี้ก็จะเป็นที่ที่ขายของติดกัน ก็รถที่มาวันนี้นะครับ ก็จะมีเจ้าตัว Space Cab แต่ว่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวไหนเมื่อกี้พี่ต่ายลืมกดถ่าย รถที่มาลงใช่ไหมครับ ก็จะมี Highlander ตัว Z ตัวนี้พี่ต่ายไม่แน่ใจว่าเป็นตัวสี่ประตูเอ้ยเป็นตัวสี่ประตูออโต้หรือว่าสี่ประตูเกียร์ธรรมดา ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวล็อกเอง เมื่อกี้ยังพูดไม่จบแต่ว่าสายเข้า สำหรับน้องๆที่ขอมานะครับ เจ้าตัวอ่ะตัวแคปแซดมานานๆทีจะมาเอาตัวสปีดหายอีกทีเนี้ย เดี๋ยวพี่อ่าเดี๋ยวพี่ต่ายไปดูอ๋อสปีดอยู่หน้าเดี๋ยวพี่ต่ายไปเทียบไปดูวันบุรีเดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายเทียบไปดูนะครับ แต่ไม่แน่ใจจะลงนี่กี่คัน ก็ประตูจะเข้าได้สองฝั่งนะครับ ถ้าเป็นของ อีซูซู คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองก็จะเข้าฝั่งด้านหน้าตรงรปภนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นประตูประตูด้านหลัง นี่เราลอง <laughs> เลนวายเลนวาย ถ่ายได้ค่อนข้างกว้าง อันนี้ถ้าสั่นพี่ต่ายก็ต้องต้องขออภัยนะครับเพราะว่าพี่ต่ายไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นพอดีมาถึงเจอแล้วก็ก็ถ่ายเลย อืม แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูตอนเข้าลง อันนั้นก็ไม่แน่ใจถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัติก็น่าจะเป็นของลูกค้าพี่ต่ายแหละครับเพราะว่าเดือนนี้พี่ต่ายจองค่อนข้างจะเยอะอ่ารถก็คงเริ่มจะทยอยเข้ามาแล้วแหละ เมื่อกี้ลูกค้าที่มาออกมิวเมื่อกี้นะครับก็เป็นพี่ฝนกับพี่เจ๊กก็จะเป็น เอฟ ซี พี่ต่ายที่ละมาดขายของติดกันเลยพี่ต่ายขายกะทินะครับ ก็พี่ฝนกับพี่เจ๊กก็จะขายเขาเรียกว่าขายลูกชิ้นอ่า อันนี้เดี๋ยวมาเดี๋ยวผมเอาไปให้ก็ได้มา ครับ อันนี้ใบเวลาเข้ามารับรถก็จะมีใบตัวนี้ พี่ฝนกับพี่เจ๊กก็มาช่วยอุดหนุนมิวพี่ต่ายนั่นเองเดี๋ยวจะรับรถวันพรุ่งนี้วันนี้ลูกค้าก็มาจ่ายเงินแล้วก็เตรียมความพร้อมก่อนพี่ต่ายบอกพี่เจ๊กพี่ฝนมาจ่ายเงินเดือนนี้ก่อนได้ไหมอยากได้ยอดเดือนนี้ <laughs> อีกคนแล้วก็จะเป็นนายุนายุนะครับอยู่มาด้วยกันสามคนพี่ฝนพี่เจ๊กนายุก็ของนายุนี่ก็เห็นเขามาจ่ายเงินมาด้วยแต่รถตัวเองยังไม่มานะจองไว้เป็นตัวเอ็ม มาจองพร้อมกันรถตัวเองยังไม่มาเขามาจ่ายเงินจ่ายด้วย <laughs> ตอนนี้เขากำลัง มามาสี่คันนะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่ต่ายมาถ่ายแป๊บหนึ่งเอาใบไปให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก่อน เดี๋ยวเมื่อกี้พี่ต่ายลืมเอาใบเสร็จไปให้ลูกค้าแล้วก็พี่ต่ายก็ มาเอาไม้กันสั่นด้วยนี่นี่กำลังจะลงไอ้ตัวแซดกำลังจะลงแล้ว ก็วันนี้มีสี่คันนะครับสี่คัน เดี๋ยวพี่ต่ายลองปรับไปนี่ให้มันมันเหมือนไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อ่ะลงละลงละ คันนี้ที่ลงคันแรกนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นั่นเองคันนี้นะครับถ้าเป็นตัวเขาเรียกว่าเอ๋ยเนาะ เอ๊ะ เอานี่จะกดซูมเมื่อกี้คันที่ลงไปเมื่อกี้นะครับถ้าเป็นสีขาวมุกเกียร์ธรรมดาราคาจะอยู่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน แต่ว่าถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับราคาก็จะอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน นั่นเองอันนี้พูดถึงสีขาวมุกนะ แล้วก็อีกคันหนึ่งที่จะลงมาก็เป็นราคาเดียวกันนะครับคันนู้น ที่ขึ้นได้เลยถ่ายให้ดูไม่มีอะไร <laughs> จะบอกว่ารถสาขาตัวเองมาเยอะ <laughs> เอาใครที่จองไว้แล้วก็รอรอก่อนนะครับรอก่อนรอก่อน เอาไปละ อีกคันหนึ่งก็จะเป็นเจ้าตัว M ขาวมุกขาวมุก อ๋อคันนี้เกียร์ออโต้เฮ้ยเดี๋ยวพี่ต่ายเช็คก่อนเป็นของลูกค้าพี่ต่ายคันนี้ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน มีมีจองอยู่สองคันสามคันนะออโต้ คันนี้เกียร์ธรรมดาเดี๋ยวพี่ต่ายลองถามก่อน ขายดีครับตัว Z และสีขาวขาดด้วยขาดด้วยตอนนี้ คันนี้เจ้าเกียร์ออโต้นี่ลูกค้าพร้อมมากๆลูกค้าอยู่อ่าอยู่จังหวัดใกล้เคียงแล้วกันก็คือไม่ไม่ไม่ได้ไกลจากบุรีรัมย์มากเพราะปกติถ้าไกลมากพี่ต่ายก็แนะนำไม่ออกที่บ้านนั่นแหละมาละเจ้าตัว M สีดำตัว M สีดำมีลูกค้าถามเข้ามาเยอะมากนะครับคันนี้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทพูดวิทย์ ก็ต้องบอกว่าเจ้าตัว M นะครับเขาจะมาพร้อมกับชุดแต่งเลยที่เราสังเกตดูนะครับหน้าเขาจะดุแล้วก็คิ้วล้อมีมาให้ราวแหลกมีมาให้ชุดกระบะ liner ของเขาก็จะมีเข้าเข้ารูปเลย เข้าชุดของเขานั่นแหละ เดี๋ยวมาจ้าเอฝั่งนี้ดีกว่า จอด ไม่เพราะว่าเดี๋ยวรถลูกค้าพี่ต่ายจะออกวันพรุ่งนี้เจ้าตัวมิว อ่ะเดี๋ยวเขาถอยเสียบเขาถอยเสียบตูดแล้วเราก็ออกข้างหน้า อืมคันนี้พี่ต่ายจะปล่อยวันพรุ่งนี้ น้องลูกตาลน้องลูกตาลยังไม่ได้เช็ดนะแต่ว่าล้างไว้ละ คันนู้นก็ของพี่ต่ออยู่พุทไธสงนะครับเดี๋ยวพี่ต่ายปล่อยวันที่เจ็ด คันที่จะลงมาหลังสุดนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า เกรด Z คันนี้ราคา เจ็ดแสนสามหมื่น บาท เรียบร้อย ก็ทีนี้พี่ที่เขาส่งรถเสร็จแล้วก็จะกลับกันแล้วเดี๋ยวเขาเก็บหางเทรลเลอร์เก็บอะไรก็คงออกประตูหลังที่เขามานี่แหละครับ โอเคก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามอันนี้ก็ถ่ายดูเผื่อมีใครอยากเห็นแล้วก็มี เอฟ ซี เห็นเฮ้ยมีรถเราหรือเปล่าอะไรอย่างงี้จะได้รีบให้เซลล์เขาติดต่อกลับ ป๊าบมาแล้วเชียว <laughs> ต้องปิดท้าย <laughs> อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปต่ายออกข้างหน้าวันพรุ่งนี้โอเคขอบคุณเดี๋ยวพี่ต่ายไปทำงานก่อนสวัสดีครับ